เด็กสาวชาวนาตงเสี่ยวชาวหยิบไข่ขึ้นมาแล้วเอาไปทุ่มใส่รถโรลส์-รอยซ์ที่อยู่ตรงหน้าส่วนชายหนุ่มในรถนั้นรู้สึกสงสัยมากเขาจึงลงจากรถไปถามเด็กสาวถึงเหตุผลใครจะรู้ว่าเด็กสาวไม่พูดพร่ำทำเพลงแต่กลับยิงใส่ชายหนุ่มทันทีในขณะนั้นเด็กสาวเข้าใจผิดว่าชายหนุ่มเป็นนายหน้าผู้รับเหมาใจดำไม่เพียงแต่ค้างค่าแรงพ่อของเธอแต่ยังขับรถชนพ่อของเธออีกเด็กสาวไม่หยุดที่จะต่อยชายหนุ่มอย่างแรงขณะนั้นกลุ่มบอดี้การ์ดก็วิ่งออกมาและเข้ามาหยุดเด็กสาวไว้เด็กสาวที่โกรธเริ่มด่าหยาบคายจากนั้นเมื่อเธอหยิบรองเท้าขึ้นมาและจะขว้างไปในขณะนั้นเพื่อนร่วมงานของพ่อก็วิ่งเข้ามาบอกเด็กสาวว่าเธอเข้าใจผิดคนแต่ตอนนี้มันก็สายเกินไปแล้วรองเท้าที่ตกลงมาจากอากาศก็ถูกทุ่มใส่หน้าชายหนุ่มอย่างจังที่แท้แค่3วันก่อนพ่อของเด็กสาวไปเรียกร้องเงินเดือนเป็นปีแต่กลับถูกนายหน้าผู้รับเหมาขับรถหรูชนจนบาดเจ็บสาหัสค่าใช้จ่ายในการรักษาของพ่อที่โรงพยาบาลสูงถึง 200,000 บาทเด็กสาวจึงเข้าใจผิดชายหนุ่มตรงหน้านึกว่าประธานคือนายหน้าผู้รับเหมาที่ค้างจ่ายค่าแรงเมื่อเด็กสาวรู้ว่าตนเข้าใจผิดรู้สึกอึดอัดจนไม่รู้จะทำอย่างไรขณะนั้นเขาถามเพื่อนร่วมงานของพ่อนี่มันไม่ใช่รถที่ชนพ่อเหรอแต่เขากลับบอกว่าเด็กสาวมีรถเหมือนกันแต่เขาไม่ใช่นายหน้าผู้รับเหมาหลังจากเคลียร์ความเข้าใจผิดแล้วเด็กสาวรีบขอโทษประธานขณะที่เพื่อนร่วมงานเห็นเหตุการณ์จึงอยากพาเขาออกไปแต่กลับพบว่านายหน้าผู้รับเหมากลับที่ค้างจ่ายค่าแรงพ่อนำกลุ่มลูกน้องมาขวางทางแล้วก็เริ่มเข้ามาทักทายประธานดีจังแท้จริงแล้วคุณคือซูเต๋อเปียวคุณต้องชดใช้เงินที่ได้จากหยาดเหงื่อแรงงานของพ่อฉันเชียวชาอย่าหมดความอดทนนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ แย่แล้วพี่ชายของฉันอาการกำเริบอีกแล้วรีบขึ้นรถเร็วเข้าขณะนี้ทั้งเมืองมีการประกาศรางวัล100 ล้านเพื่อค้นหาผู้หญิงที่มีปานดอกเหมยจัดการเรื่องให้เรียบร้อยใช่ใช่ใช่ฮั่วเย่เด็กสาวตกใจเมื่อได้ยินคำพูดของประธานบนมือของเธอนั้นมีปานดอกเหมยอยู่เธอรู้สึกสงสัยว่าทำไมประธานถึงต้องตามหาตนไม่รู้เลยว่าประธานกำลังตามหาสิ่งสำคัญเขาต้องการค้นหาสาวที่มีปานดอกเหมยเพื่อล้มล้างโชคชะตาของเธอที่มีพลังอย่างบริสุทธิ์ตอนนี้เธอมีเวลาเพียง6 เดือนเท่านั้นแต่พอประธานเดินออกไปนายหน้าผู้รับมาเพื่อสอนเด็กสาวให้รู้บทเรียนเขาได้พลิกโต๊ะขายข้าวผัดของเด็กสาวอย่างไม่เกรงใจขณะนั้นเด็กสาวก็คิดถึงพ่อที่ได้รับบาดเจ็บหนักและต้องนอนโรงพยาบาลเธอสัญญาว่าจะต้องเอาเงินที่เป็นของพ่อกลับคืนมาดังนั้นถึงวันถัดมาเขาก็มาที่สำนักงานทนายความผลก็คือเขาเพิ่งมาถึงห้องโถงก็ถูกพนักงานรักษาความปลอดภัยใช้ส้อมเขี่ยออกไปไม่รู้เลยทนายความที่ชั้นบนก็คือประธานที่พบกันที่ไซต์งานเขาก็ถูกผู้หญิงคนหนึ่งพันผูกเช่นกันผู้หญิงใช้ยาที่ทำให้มึนเมาแบบที่ช้างยังดื่มหมดใส่ลงไปในซุปต่อมาเขาคิดจะหลอกล่อประธานให้ดื่มแต่ประธานกลับไม่มีความสนใจเขาเลยและเรียกให้เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไล่เขาออกไปขณะนั้นเด็กสาวแอบปีนเข้ามาเพื่อช่วยพ่อให้มีชีวิตเขาต้องการพบทนายความอย่างเร่งรีบขณะนั้นเด็กสาวเห็นชามใหญ่บนโต๊ะเขาคิดว่าในนั้นคือน้ำเขาหยิบขึ้นมาแล้วดื่มหมดในคำเดียวต่อจากนั้นเด็กสาวก็เริ่มรู้สึกร้อนทั้งตัวร้อนจังคุณเป็นใคร คุณมาที่นี่ทำไม ฉันมาหาคุณทนายความชั้นแนวหน้าร้อนจังพวกคุณ ที่นี่ของพวกคุณ ทำไมคุณมีปานดอกเหมยที่แท้เธอก็เป็นคนที่แม่ฉันจัดการไว้ด้วยเธอยังแซงทำเป็นลูกสาวของคนงานอีกจงใจเข้ามาใกล้ฉันเป็นการละครที่ต่ำตอมอแบบนี้อีกแล้วไปให้พ้น ขอโทษด้วยนะคุณผู้ชายสุดแย่ฉันว่า เหมือนว่ามีบางอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ทำอะไรขี้เหนียวแค่จูบกันเองไม่ใช่หรือให้ฉันจูบอีกครั้งเถอะนี่เป็นสิ่งที่เธอเลือกเอง ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วไม่ได้เจอทนายความชั้นแนวหน้าเลยยังเอาตัวเองเข้าไปยุ่งอีกสุดท้ายก็หลุดจากพวกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยได้ยาของพี่จิ้นถิงกำลังจะออกฤทธิ์แล้วพี่จิ้นถิงฉันมาแล้วนะ แย่แล้วผู้หญิงคนไหนกันกล้าทำให้เรื่องดีๆของฉันพังหยุดก่อน เธอตื่นแล้วเหรอ ฉันยอมรับฉันทำให้เธอต้องเสียใจ ไข่ในตะกร้านั้น ฉันจะชดใช้ให้เธอถือเป็นการบำรุงร่างกายให้เธอละกันฉันไม่ต้องการเธอ เธอคงไม่ใช่ที่อยากแต่งงานกับฉันใช่ไหมฉันจะบอกเธอนะครอบครัวเราถึงจะอยู่ชนบท แต่ประเพณีในบ้านเรานั้นเคร่งครัดแบบเธอนี่ลูกเขยที่ไม่มีความเมตตาพ่อของฉันนั้นแน่นอนไม่อนุญาตให้เธอเข้าบ้าน ยังแสดงอีกร่วมมือกับแม่ของฉันแกล้งทำเพื่อหลอกฉันใช่ไหมพูดมาเถอะเธอเป็นลูกสาวของบ้านไหนบ้านจางจากทางใต้หรือบ้านไปจากทางเหนือเธอกำลังพูดอะไรอยู่ฉันไม่รู้จักแม่ของเธอเลยฉันมาหาทนายความชั้นแนวหน้าที่ช่วยพ่อฉันฟ้องศาลซูเต๋อเปียวเขายังค้างค่าแรงพ่อฉันเงินที่ได้จากหยาดเหงื่อแรงงานประมาณปีแล้วยังขับรถชนพ่อฉันอีกตอนนี้พ่อฉันยังอยู่ในโรงพยาบาลรอค่ารักษา200,000 หยวนสำหรับค่าผ่าตัดที่จำเป็นต่อชีวิตยังเล่นเป็นหรือเปล่านี่คือ10 ล้านรับไปและไปให้พ้นตำแหน่งที่เจ้าสาวของครอบครัวหัวไม่มีทางที่จะให้กับคุณอย่างนี้ผู้หญิงที่พูดแต่คำโกหกผู้หญิงคนนี้เอาบัตรของพี่จิ้นถิงออกมาเอามาให้ดูด้วยเหตุผลอะไรก็เพราะว่าฉันคือคู่มั่นของพี่จิ้นถิง เจ้าของบ้านในอนาคตของครอบครัวหัวคู่มั่น ดังนั้นเมื่อกี้ฉันไม่ใช่ไปหาแฟนของผู้ชายมีเจ้าของเหรอคุณจะไม่คิดว่าพี่จิ้นถิงจะจริงๆต้องให้เงินคุณใช่ไหมถ้าคุณใช้บัตรใบนี้พี่จิ้นถิงก็จะฟ้องคุณในข้อหาขู่กรรโชกทันทีเมื่อนั้นคุณไม่เพียงแต่จะต้องติดคุกยังต้องกินข้าวในคุกทั้งชีวิตตอนนั้นคุณอยู่ในคุกได้แค่ไหนมองดูอยู่เฉยๆมองดูพ่อของคุณตายจากไป ช่างจริงที่พวกคนรวยเหล่านี้ไม่มีคนดีเลยสักคน รู้สึกเสมอว่าเธอไม่ได้พูดโกหก พี่ฉันตรวจสอบข้อมูลที่ไซต์งานข้อมูลของสาวคนนั้นแล้วชื่อตงเสี่ยวชาวนี่คือข้อมูลทั้งหมดของเธอให้ฉันดูหน่อยใช้จ่ายเงิน 685,000 หยวน ต้องใช้ไปทั้งหมด ใช้จ่ายเงิน 780,000 หยวนโอ้ใช้เวลาไม่นานในการใช้จ่ายมากกว่า3 ล้านบัตรของคุณถูกขโมยแล้วพูดว่าใช้จ่ายไปแค่ 200,000 เพื่อทำการผ่าตัดให้พ่อเธอ ฉันก็โง่พอสมควรเชื่อเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่า พ่อคุณตื่นแล้วคุณคือใคร หมอนี่มันเกิดอะไรขึ้นนี่คือเลือดข้างกดทับเส้นประสาททำให้เขาสับสน ถ้าไม่ทำการผ่าตัดอีกก็จะไม่มีทางแก้ไขได้จริงๆพ่อ ขอโทษนะ ทุกอย่างเป็นความผิดของฉันทุกอย่างเป็นความผิดของฉันที่ไม่มีความสามารถไม่สามารถเรียกเงินคืนได้ทันเวลาค่าผ่าตัดของคุณตรงนี้ไม่มีอะไรดีเลย ฉันสู้กับซูเต๋อเปียวไม่ได้ ฉันยังไม่ได้เงินคืน ร้านข้าวผัดยังโดนทุบอีก ฉันตั้งใจจะหาทนายความคนหนึ่ง เพื่อยื่นคำร้องให้กับคุณ ผลลัพธ์คือ ผลลัพธ์ที่สับสน ยังไปนอนกับผู้ชายคนหนึ่ง เขายังพยายามที่จะให้ฉันติดคุก เสี่ยวชาวอย่าร้องไห้ คุณจำฉันได้แล้ว เสี่ยวชาวอย่าร้องไห้ พ่อปกป้องหนูนะ เสี่ยวชาวอย่าร้องไห้ พวกคุณค้างค่าใช้จ่ายมา2 วันแล้ว นี่คือกลุ่มบริษัทหัว โรงพยาบาลเอกชนในเครือ ให้บริการเฉพาะคนรวย ถ้าคุณไม่มีเงินก็ย้ายออกไป ก็ยังเป็นนามสกุลหัวอีก ล่าสุดฉันไม่เพียงแต่ไม่อาเจียนเป็นเลือด และไม่รู้สึกเวียนหัวอีก การนอนหลับก็ดีมาก อุ้ยจิ้นถิง โรคของคุณ คงไม่หายใช่ไหม พี่ชาย คุณไม่ได้ลับหลังเราหรอกนะ แอบไปนอน กับผู้หญิงที่มีปานดอกเหมยใช่ไหม ใช่แล้วแม่ ผู้หญิงที่มีปานดอกเหมยคนนั้น ไม่ใช่คุณเป็นคนจัดให้ฉันเหรอ ฉัน ที่จัดให้ ใช้จ่าย 75,000 ดอลลาร์สหรัฐ ไม่มีความจำเป็นต้องทำแบบนี้ ผู้หญิงคนนี้กำลังรูดบัตรของฉันอยู่ ในโรงแรมระดับหรูในต่างประเทศ กินดีอยู่ดีนะ ก็ไปกินกันเถอะ พ่อ พ่อ อ้าว ดูสิฉันเอาของดีมาฝาก ของอร่อย ยังมีขาไก่ด้วย ลองชิมดูว่ามันหอมไหม เสี่ยวชาวสุดยอด เสี่ยวชาวสุดยอด เสี่ยวชาวกิน อร่อยใช่ไหมกินช้าๆหน่อยนะ ฉันท้องเสียแล้ว ไม่ใช่สิฉันก็ยังไม่ได้กินข้าวนะ ฉันคงไม่ใช่ พ่อ อย่าหลับนะ คืนนี้หนาวเกินไป ไปวิ่งข้างนอกกันเถอะได้ไหม พ่ออย่าหลับ พ่อ ของขวัญ เอกสาร สุขสันต์วันปีใหม่ สุขสันต์วันปีใหม่พ่อ ลูกอมนี้หวานจัง ชีวิตของเราต่อไป จะต้องหวานขึ้นเรื่อยๆแน่นอน พ่อ คุณอาเลือดออก เร็วๆฉันจะพาไปโรงพยาบาล ไป รีบลุกเถอะพ่อ เร็ว พ่อ คุณอยู่ให้ได้ เราจะถึงโรงพยาบาลเร็วๆนี้ พ่อ พ่อ คุณอยู่ให้ได้ พี่ชนคนเข้าแล้ว ยังเป็นคนท้องอยู่ ฉันขอเธอ ฉันขอเธอ กรุณาช่วยพ่อฉันด้วย พี่ชาย เด็กสาวชาวนาตงเสี่ยวชาวตั้งครรภ์คงไม่ใช่ลูกของคุณหรอก นี่เป็นสิ่งที่คุณเลือกเอง เธอท้องจริงๆลูกของฉันเหรอ ให้หมอทำการตรวจพิสูจน์ความเป็นพ่อลูกเดี๋ยวนี้ ดี พ่อ เสี่ยวชาว พ่อรู้ พ่อไม่มีประโยชน์ทำให้คุณลำบาก ฉันเจอนายหน้าผู้รับเหมาในไซต์งานแล้ว ฉันจะไปเอาเงินจากเขาเดี๋ยวนี้ ฉันจะไปเอาเงินจากเขาเดี๋ยวนี้ ให้คุณและลูกในท้อง มีชีวิตที่ดี ใช่ใช่ใช่ พ่อ ไม่สามารถไปไม่สามารถไป คู่แฝดที่เด็กสาวชาวนาตรงเสี่ยวชาวตั้งครรภ์คือเด็กของคุณ เสี่ยวชาว ฉันเจอนายหน้าผู้รับเหมาในไซต์งานแล้ว ฉันจะไปเอาเงินจากเขาเดี๋ยวนี้ ไซต์งาน พวกคุณนี่ อ้างว่ามีเงินมีอำนาจ พวกคุณเลยหักเงินที่ได้จากหยาดเหงื่อแรงงานของคนงานเกษตร เตรียมรถไปที่โครงการในเมืองเหนือทันที คืนเงิน ไม่คืนเงิน คืนเงิน คนงงไปหมด ยังกล้ามาขอเงินจากฉัน ฉันไม่เข้าใจเลย ไม่มีเงินจะตายไหม ไม่รู้หรือว่าในช่วงปีใหม่ไม่สามารถทวงเงินได้ พ่อ พ่อ พวกคุณปล่อยพ่อของฉันเถอะ ปล่อย เธอกับพ่อของเธอ ซ้ำแล้วซ้ำอีก มาขอเงินจากฉัน รู้ไหมว่ามันทำให้จิตใจที่อ่อนแอของฉัน ได้รับบาดเจ็บมากแค่ไหน เสี่ยวชาว พ่อ พวกเขาคือคนเลว รีบไปเถอะรีบไป พ่อ ฉันจะจ่ายเงินให้คุณ ฉันขอความกรุณาจากคุณ ฉันขอความกรุณาอย่าทำร้ายพ่อของฉัน ฉันขอความกรุณาแล้วนะ แค่เงินเท่านี้เหรอ อ่ะ คิดว่าพวกเขาคือคนขอทานเหรอ อ่ะ เสี่ยวชาว เป็นเพราะพ่อไม่สามารถ ปกป้องเธอและลูกน้อยไม่ได้ เธอรีบไปเถอะ รีบไป ฉันขอความกรุณาแล้วนะ ปล่อยพ่อของฉันเถอะ ฉันรับรอง ฉันรับรอง จะพาพ่อกลับไปที่ชนบท จะไม่ปรากฏตัวต่อหน้า คุณแน่นอน ฉันขอความกรุณาแล้วนะ ปล่อยคนโง่นี่เถอะ อ่ะ ดีมาก พ่อ พ่อ เธอไม่ใช่ลูกกตัญญูเหรอ มาแบกพ่อเธอ เพียงแค่แบกให้ได้1 ชั่วโมง ก็จะปล่อยพ่อเธอ เสี่ยวชาวไม่เอา ลูกน้อย พ่อ ลูกน้อย พ่อ เสี่ยวฉาวไม่เอาลูกน้อย ลูกน้อย เสี่ยวฉาว ลูกอมนี้หวานมาก วันข้างหน้าของเราจะต้องหวานขึ้นเรื่อยๆแน่นอน อย่าทำร้ายเสี่ยวฉาว ขอโทษนะเสี่ยวฉาว ฉันไม่ควรเข้าใจผิดเกี่ยวกับเธอ ต้องรอฉันนะ 685031 พ่อฉันไม่เป็นไร พ่อสู้ไว้ ดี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  มีอะไรน่าสนใจหน่อย ฉันอยากเห็นจัง เธอกับพ่อของเธอ แล้วยังมีเด็กในท้องอีก จะทนได้นานแค่ไหน เธออยากทำอะไร อยากทำอะไร แน่นอนว่าจะทำลายเธอ เด็กในท้อง ช่วยให้เธอลดภาระแล้ว อย่าทำร้ายทารก เซียวชาวอยากแคร์พ่อรีบวิ่งไป รีบวิ่งนะ พระเจ้าถ้ามีพระเจ้าที่ใจอ่อน ขอร้องเธอช่วยลูกฉันด้วย